ไมค์ ภิรมย์พรเป็นเจ้าภาพงานศพ พรศักดิ์ ส่องแสง ย้อนเล่าความทรงจำถึงฮีโร่ในดวงใจ การเสียชีวิตอย่างกระทันหันของพรศักดิ์ ส่องแสง นักร้องลูกทุ่งหมอลำชื่อดังเจ้าของฉายา ไอ้หนุ่มแขนซ้ายลายมังกร นำมาซึ่งความโศกเศร้าเสียใจของครอบครัว ญาติสนิทมิตรสหาย คนทั่ววงการเพลงพร้อมใจร่วมแสดงความอาลัย นักร้องผู้เป็นที่รัก โดยครอบครัวตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่บ้านเลขที่ สองร้อยสามสิบหก หมู่ สิบสี่ ตำบลบ้านขาม อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภู วันที่ สิบหกถึงสิบเก้า ตุลาคม สองห้าหกสี่ ล่าสุดไมค์ ภิรมย์พร นักร้องลูกทุ่งชื่อดังชาวจังหวัดอุดรธานี ได้ติดต่อครอบครัวของเจ้าของเสียงร้องเพลงดังอมตะ สาวจันกั้งโก ขอเป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรมนายบุญเสาประจันตเสน หรือพรศักดิ์ ส่องแสง ในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ เจ้าของเสียงร้องเพลงยาใจคนจนเปิดเผยว่า เขาขออนุญาตครอบครัวพรศักดิ์ ส่องแสง เป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรม เพื่อแสดงความอาลัย และแสดงความเคารพศิลปินที่ยกย่องเป็นฮีโร่ในดวงใจ รวมทั้งเป็นการขอบคุณบุคคลผู้สร้างแรงบันดาลใจ ให้เขามีกำลังใจไต่เต้าเข้ามาโลดแล่นอยู่ในวงการเพลงอย่างสง่างาม โดยไมค์ ภิรมย์พรเปิดใจว่า พี่พรศักดิ์ถือว่าเป็นไอดอล เป็นรุ่นพี่ครูบาอาจารย์ ให้เป็นเงาเสียงไต่เต้าสู่วงการบันเทิง ถือว่าเป็นฮีโร่ในดวงใจ เป็นนักร้องหมอลำที่มีเสียงเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ตอนเป็นเด็กฟังหมอลำแกทุกกลอน เป็นหมอลำที่ฟังแล้วได้อรรถรสมาก ไมค์ยังบอกต่อว่า พรศักดิ์ ส่องแสง เป็นศิลปินที่มีการวางตัวที่ดีเสมอต้นเสมอปลาย ใช้ชีวิตเรียบง่าย ไม่ถือเนื้อถือตัว มีความเป็นกันเอง แม้เป็นศิลปินที่มีผลงานได้รับความนิยมอย่างกว้างขวางเป็นจำนวนมาก ได้รับการยกย่องเป็นราชานักร้องลูกทุ่งหมอลำ นับว่าเป็นตัวอย่างที่ดี ที่ศิลปินรุ่นหลังหลายคนยึดติดเป็นต้นแบบ ไปงานคอนเสิร์ตเจอกันบ่อย เขาเป็นคนอารมณ์ดีเป็นกันเอง แต่ไม่ชอบแสดงออกในที่สาธารณะ เป็นคนที่ซื่อสัตย์ เป็นนักร้องค่ายเสียงสยาม แผ่นเสียง เทปมาตลอดชีวิตด้วยสัญญาใจ เป็นคนที่มีความจริงใจ เป็นนักร้องที่มีความสามารถสูง ไมค์ ภิรมย์พรยกย่องฮีโร่ในดวงใจทิ้งท้าย ก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเทียนเทียน Channel ของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ